ครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมศรีสะเกษทีทีออโตโมบิลวันนี้นะครับก็มี FC นะครับโทรเข้ามาบอกว่าบ่าวธงจัดโปรโมชั่นนะครับดาวน์น้อยๆผ่อนถูกๆให้ FC หน่อยนะถือว่านะครับเป็นของขวัญให้ FC แล้วกันนะครับที่ช่วยกดติดตามบ่าวธงเมืองศรีนะครับ เอาเป็นว่านะครับจะถูกลงแค่ไหนนะครับเราไปชมโปรโมชั่นพร้อมกัน ไป รถที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับก็คือ New Mazda CX-30 2.0 ในรุ่น C สีบรอนซ์แพลทินั่มควอตซ์ รถคันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 989,000 บาท มี FC นะครับโทรเข้ามาว่าจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ FC หน่อยนะครับ ถือว่าเป็นการขอบคุณที่กดติดตามแล้วกันนะครับ รถคันนี้นะครับ ดาวน์เพียง 29,900 บาท ผ่อนเดือนละ 12,767 บาท จากปกตินะครับต้องผ่อน 13,335 บาท ลดค่างวดให้พิเศษเลย 500 กว่าบาทนะครับสำหรับ FC ขอเป็น FC ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด และก็สุรินทร์นะครับ ที่สะดวกทำสัญญาในพื้นที่ละแวกนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาข้ามเขตไปไม่ได้นะ รถคันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจเราไปดูกัน รุ่น C นะครับก็จะมาในกระจังหน้าแบบนี้นะครับ ตะแกรงเป็นสีดำด้านโลโก้ Mazda นะครับอยู่ตรงกลาง เป็นสีดำด้านนะครับ ก็ให้ความคลาสสิกเลยทีเดียว เส้น Signature Wing ตรงนี้นะครับทำให้รถมีความหรูหรามากๆนะครับท่านผู้ชม ไฟเลี้ยวด้านล่างเป็นแบบ multi-reflector นะครับ สวยงาม ตกแต่งเสร็จแล้วนะครับ ไฟหน้าเป็น LED projector พร้อม Daytime Running Lamp นะครับ ระบบไฟหน้านะครับเป็นระบบ Adaptive Front Lighting System นะครับ ก็คือปรับองศาไฟหน้าตามการหักเลี้ยวของพวงมาลัยนั่นเอง นี่ ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ ในปี model year 2022 ถ้าจำไม่ผิด สวยงามนะครับท่านผู้ชม เขาก็จะมานะครับในล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว นี่แบบนี้นะครับ สีเทา ฝาครอบปิดเพลาไว้ตัวนี้จะเป็นโลโก้ Mazda นะครับ ยางโยโกฮาม่า มาดูนะครับในส่วนของขนาดยางกันหน่อยนะครับ 215/65 R16 98 H นะครับ 215 นะครับก็คือความกว้างของหน้ายางนะครับ มีหน่วยเป็นมิลนะครับ 215มิลลิเมตรนั่นเอง 65 นะครับเขาจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะ R คือประเภทของยางนะครับ ก็คือยางที่ไม่มียางในนั่นเอง 16 คือขนาดของล้อแม็กนะครับท่านผู้ชม 98 นะครับ เป็นรหัสของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักที่เขาสามารถก็คือ ถ้าเราดูตามตารางนะครับ ก็อยู่ที่ 750 กิโลกรัม H นะครับ คือความเร็วที่เขาสามารถทนได้ ถ้าเราดูตามตารางนะครับ ก็อยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตีเป็นไมล์นะครับ ก็อยู่ที่ 130 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้งานเกินข้อกำหนดนี้นะครับ ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ จะเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut และเหล็กกันโคลงนะครับ มาสด้านะครับจะมีระบบ GVC Plus นะครับ ขนาดหักเลี้ยว หรือว่าคืนพวงมาลัยนี่ รถจะช่วยเบรกให้นะครับล้อหน้าฝั่งนอกโค้งเพียงเล็กน้อยนะครับทำให้รถมาสด้านะครับ เข้าโค้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไฟเลี้ยวนะครับ ตรงกระจกตรงนี้เป็นแบบ multi-reflector ด้านบนนะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไม้ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบ built-in สวยงามมาก เกจรุ่น C นะครับ เสา A เสา B เสา C นะครับ จะเป็นสีดำด้าน ในส่วนระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ Blind Spot กับ RCTA นะครับ ก็จะเตือนไฟสีเหลืองตรงนี้นะครับ คอยแจ้งเตือนเรานะครับ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ ระบบกุญแจนะครับ เป็นแบบ Smart Keyless Entry เป็นแบบสัมผัสด้วยความร้อนนะครับ พรีเมียมมากนะครับ เหมือนงานชิ้นเดียวนะครับ กระจกจะพับแบบนี้นะครับ ตอนล็อก นี่ คิ้วตรงนี้นะครับ มาจากโรงงานนะครับ ใหญ่เลยนะครับ ก็ทำให้รถมีความสปอร์ตมากนะครับท่านผู้ชมล้อหลังก็ขนาด 16 นิ้ว ยางโยโกฮาม่า เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับ ระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบ torsion beam นะ สวยงามนะครับ ท่านผู้ชม นี่ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบน สปอยเลอร์นะครับ ตัวนี้ดำๆดำเงาเนาะมาจากโรงงานนะครับ โลโก้ Mazda แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้มีมาให้ ด้านท้ายนะครับ ไฟตรงนี้นะครับเส้นแดงๆนี่เขาจะเรียกว่า Signature Lamp นะครับ ฟอนต์ Mazda CX-30 นะครับ สวยงามเลย ฝั่งนี้ก็เป็น Skyactiv นะครับเลื่อนยากนะครับ เพราะว่าคิ้วเขาใหญ่ เป็นท่อจริงทั้งสองนะครับท่านผู้ชม กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังนะครับ มีมาให้จากโรงงาน ระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ ด้านท้ายจะได้ Blind Spot กับ RCTA มีมาให้ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม นี่ มาดูรอบคันกันหน่อย ด้านท้ายนะครับ เป็นแบบ manual นะครับท่านผู้ชมก็คือ ระยะห่าง 80 เซนนะครับ กดได้ปั๊บแบบนี้ manual อยู่เนาะ นี่ ตัวนี้ล็อก ทั้ง 4 บานนะครับล็อกประตู เป็นแบบนี้ แผ่นปิดสัมภาระท้ายนะครับ มาจากโรงงานนะครับท่านผู้ชม เบาะสามารถพับแยกได้ 60 40 นะ นี่ ไฟห้องสัมภาระท้ายมีให้นะครับ ด้านล่างมีอะไร มียางอะไรนะครับ แล้วก็ตะขอ แม่แรงนะครับท่านผู้ชมประแจ2ตัว แล้วก็ตัวขันล้อ นี่สลักงัดนะครับ ยางอะไรเป็นล้อกระทะนะครับ นี่ก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับสำหรับด้านท้ายเนาะ ตอนปิดก็ใช้แรงนิดนึงนะครับแต่ยังไม่ไฟฟ้านะ ไฟฟ้าจะได้รุ่น S ขึ้นไปนะครับ ปั๊บแบบนี้ นะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่านะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับสีแพลทินัมคอร์สหรือว่าบอลทองนะครับที่เรียกกันเนาะ มาดูนะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหน้ากันหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ หนังสีน้ำตาลนะครับ ได้สีเทานะครับ กระจกออโต้ทั้ง4บานอยู่แล้วลำโพงนะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ วัสดุตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับโครเมียม นี่ หนังตัวนี้ก็ไปสอดรับตรงคอนโซลหน้านะครับ สวยงามมาก นี่ ระบบ TCS นะครับ ปิดได้ iStop ปิดได้นะครับ ตัวนี้ก็เซ็ตเบาะเนาะ นี่เขาจะมาใน เบาะปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ Memory Seat ได้ 2 ตำแหน่งที่ตัวรถ แล้วก็ที่ดอกกุญแจดอกละตำแหน่งนะครับตัวนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม เบาะเป็นแบบรูพ่นอากาศนะครับ ตัวนี้นั่งแล้วไม่เหนียวนั่นเอง มีปีกอกกระชับ ลดความเหนื่อยล้าได้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับก็อยู่ในภายในของ Mazda CX-30 นะครับรุ่น C นะครับท่านผู้ชม เรากดปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกนะ ครั้งที่หนึ่ง ระบบไฟทำงานนะครับ ครั้งที่สอง ระบบแอร์ทำงานนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เพราะว่ายังไม่เหยียบ เบรกนั่นเอง นี่ ไฟสีเหลืองโชว์นะครับ หัวฉีด i-Stop แบบนี้กำลังเตรียมจะทำงานเนาะ นะครับ ระบบบอกว่าเหยียบแป้นเบรกเพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ต่ำก็คือตอนนี้ผมยังไม่เติมน้ำมันให้ลูกค้านะครับ นี่ รุ่น C นะครับก็จะมาในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมดูงานตัดเย็บนี่ประณีตมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะครับ สวยงามนะครับ การออกแบบของ Mazda นะครับ เน้นมนุษย์เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ก็เพื่อใช้งานปุ่มต่างๆนะครับ หน้าจอกลางนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนั่นเอง รุ่น C นะครับ ก็จะมาในหน้าจอ Center Display นะครับ ขนาด 8.8 นิ้วนะครับ จะสัมผัสไม่ได้นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ตั้งค่าการใช้งานต่างๆนะครับ นี่ เขาจะทำงานควบคู่กับปุ่ม Center Commander ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมควบคุมจะไม่สามารถสัมผัสได้ เกียร์ ออโต้6 speed นะครับ ให้ความนุ่มนวลแม่นยำ และก็มีประสิทธิภาพ สามารถเข้าแบบ manual mode ได้ด้วย ตัวนี้จะเป็นสปอร์ตนะครับ เพิ่มความเร็วในการแซงนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ออโต้โฮมีมาให้ออโต้โฮนะครับ จะช่วยเบรกให้ 15 นาทีนะครับ สูงสุดนี่ อันนี้เป็นปุ่ม stop เสียง ในส่วนของแอร์นะครับ สามารถแยกฝั่งได้นะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้คือล็อกทั้งสองนะครับ เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือแยกฝั่งนะครับ ไฟตัวนี้ดับไปคือแยกฝั่งนั่นเองนะคอนโซลหน้าก็สวยงามนะครับท่านผู้ชม ในเกรดของรุ่น C นะ นี่ สวยงามมากนะครับ เพดานก็เป็นสีครีมนะครับท่านผู้ชม ที่ใส่แว่นตา กระจกยังไม่ใช่แบบตัดแสงนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นกล้อง forward sensing camera นะครับ ตรวจจับระบบไฟนะครับ Adaptive Front Lighting System นั่นเอง มาดูนะครับในส่วนห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ กว้างขวางไหมนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เหมือนด้านหน้านะครับ หนังสีน้ำตาลบุหนังสีดำตัวนี้ครับลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับ ที่วางแก้วน้ำมีมาให้นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ เป็น SUV แอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับ ชอบมากเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ หมอนวางศีรษะนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่ง เข็มขัดนิรภัยทุกตำแหน่งนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ นี่ มีมาให้เลยนะครับ ใครว่าไม่มีที่วางแก้วนะครับ มีมาให้ แล้วก็ที่ขอบประตูด้วยนะครับ ที่วางแก้ว แล้วก็คาร์ซีทเด็กนะครับ ที่ใส่นะครับ มีมาให้ตรงนี้ก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชม เรามาดูนะครับในส่วนของมิติตัวถังกันหน่อยนะครับ รถคันนี้นะครับจะมีความกว้างของตัวรถทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 1,795 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวของตัวรถนะครับอยู่ที่ 4,395 มิลลิเมตรนะครับ และความสูงของตัวรถนะครับอยู่ที่ 540มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดนะครับจากพื้นอยู่ที่ 175มิลลิเมตรรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ 5.3 นะครับ เป็นรัศมีวงเลี้ยวที่แคบมากๆนะครับ สามารถกลับรถได้ภายในครั้งเดียวเลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับเหล็กที่ใช้ก็เป็นเหล็ก Ultra High Tensile Steel นะครับ แข็งแกร่งแต่ว่าน้ำหนักเบา Mazda นะครับได้ออกแบบโครงสร้างนะครับ ให้ดูดซับแรงกระแทกนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการชนนะครับ แรงจากการชนนะครับจะกระจายไปหลายทิศทาง ผลที่ได้นะครับก็คือโครงสร้างนะครับ ผ่านมาตรฐานระดับสากลนั่นเอง มาดูนะครับในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับท่านผู้ชม เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับ เครื่อง 2,000 Double Overhead Camshaft แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์ว ระบบท่อไอเสียแบบ 421 พร้อมระบบ i-Stop ให้แรงม้าสูงสุดนะครับท่านผู้ชม ม้า 165 ตัวที่ 6,000 รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ 213 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที ระบบการฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นแบบ Electronic Direct Injection อัตราสิ้นเปลืองนะครับจะอยู่ที่ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ ด้านบนนะครับก็จะมีฉนวนกันความร้อนนะครับ ตัวนี้นี่ ระดับน้ำน้ำมันนะครับ ก็มี min กับ max เช่นเดียวกัน เติมไม้ปัดน้ำฝนนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม กรองอากาศตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ใครอยากรู้ว่ารถตัวเองนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็คือนะครับแนะนำให้เอาจำนวน cc รถนะครับหารด้วย 30 ก็จะเป็นขนาดของแบตเรานะครับ ในส่วนเหตุผลนะครับที่เราใช้ระบบท่อไอเสียนะครับแบบ 421 นะครับ ก็เพื่อที่จะระบายความร้อนนะครับ จากห้องเผาไหม้และก็เป็นการป้องกันไอเสียนะครับ ไม่ให้ไหลย้อนกลับเข้าไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังใช้หัวฉีดแรงดันสูงนะครับ แบบโซลินอยด์แบบหลายรูนั่นเอง ก็เพื่อที่จะให้น้ำมันกับอากาศนะครับ ผสมผสานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็เป็นการระบายความร้อนด้วยอีกทางนะครับ แคมเปญนี้นะครับก็ถือว่าค่างวดถูกลงกว่าเดิมนะครับหลายร้อยเลยนะและก็นะครับประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้เยอะทีเดียวนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีมาได้นะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ